แอปพลิเคชัน ThaiD เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับยืนยันตัวตน หรือแสดงแทนบัตรประจำตัวประชาชน แอปนี้มีประโยชน์มากค่ะ เราสามารถคัดสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านได้ด้วยตนเอง สามารถย้ายทะเบียนบ้านได้ด้วยตนเองไม่ต้องมาที่อำเภอ ยังไม่หมดนะคะ ยังสามารถใช้แอปนี้แสดงยืนยันตัวตนเพื่อขึ้นเครื่องบินภายในประเทศ ใช้ยืนยันตัวตนในการขอทำหนังสือเดินทางกับกรมการกงสุล ใช้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้ เราสามารถใช้แอปนี้แทนบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องพกบัตรตัวจริงไป แค่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว ทั้งสะดวก สบาย ประหยัดเวลาค่าใช้จ่าย และที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนแอปพลิเคชัน ThaiD ตามนี้เลยค่ะ ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หากโทรศัพท์ของท่านเป็นระบบ iOS ดาวน์โหลดผ่าน App Store หากเป็นระบบ Android ดาวน์โหลดผ่าน Play Store หลังจากนั้นให้ท่านดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. เลือกหัวข้อลงทะเบียนด้วยตัวเอง 2. ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ เพื่อทำการลงทะเบียนสิ่งแทนเอกลักษณ์ดิจิทัล 3. ถ่ายรูปหน้าบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อเสร็จแล้วให้ตรวจสอบความชัดเจนและกดปุ่มยืนยัน และถ่ายรูปหลังบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อเสร็จแล้วให้ตรวจสอบความชัดเจนและกดปุ่มยืนยัน 4. ตรวจสอบข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน หากถูกต้องให้กดยืนยัน 5. ถ่ายรูปภาพใบหน้าตนเอง 6. ตั้งค่ารหัสผ่านเหมือนกัน 2 ครั้ง โดยไม่ต้องเรียงกันและไม่ซ้ำกันเกิน 4 ตัว เช่น 1234 หรือ 1111 หลังจากนั้นระบบแจ้งเตือนขอความยินยอม โดยระบุรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันครั้งแรกค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้น หน้าจอจะแสดงรูปบัตรประจำตัวประชาชนของท่านค่ะ